I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่น้องเข้าสู่ช่องครูโด่งchannel ครับผมช่องครูโด่งchannel ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องราคาแล้วก็ลักษณะของเหรียญนะครับปัจจุบันนี้ราคาเหรียญแบบนี้ราคาเท่าไหร่ เพื่อให้เพื่อนๆพี่น้องเป็นองค์ประกอบในการรับซื้อเหรียญหรือว่าเป็นองค์ประกอบในการจะขายเหรียญนะครับแล้วที่สำคัญนะครับครูโด่งก็จะมีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมก็คงต้องขอบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกครั้งนะครับว่าที่ครูโด่งนำเหรียญมาสะสมนั้นเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัว สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งก็จะมา ประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อครั้งนี้นั้นจะเป็นเหรียญ10 บาทแล้วก็5 บาทต้องบอกก่อนนะครับว่าครั้งนี้ไม่ใช่เป็นเหรียญผิดปกติอะไรเลยนะครับเป็นเหรียญแค่ดูพศก็มีราคานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญพศนี้พุทธศักราชแบบนี้เหรียญ10 บาทแล้วก็เหรียญ5 บาทนี้ก็สามารถพูดคุยครูโด่งมาได้นะครับ อย่างน้อยก็มาพูดคุยกันยังไงเป็นกำลังใจให้ครูโด่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วย สำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับก็คือเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปี 2531 แล้วก็มาสิ้นสุดปี 2560 นะครับสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทนะครับเป็นเหรียญที่ครูโด่งก็เชื่อว่าอยู่ในมือเพื่อนๆพี่น้องหลายๆคนนะครับสำหรับพศนี้ที่ครูโด่งรับซื้อนะครับจะเป็นปีพุทธศักราช 2541 สำหรับเหรียญปี 2541 นะครับถือว่าเป็นเหรียญตัวติด ผลิตลำดับ 3 นะครับสมัยก่อนนั้นราคาก็100 กว่าบาทตอนนี้อาจจะต้องขออนุญาตนะครับว่าคือครูโด่งมีเหรียญปี 2541 เนี่ยค่อนข้างเยอะตอนนี้ครูโด่งก็ขอรับซื้อนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับจำนวนการผลิต 980,000 เหรียญ ถือว่าผลิต ก็น้อยนะครับน้อยเป็นลำดับ3แล้วก็ตอนนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญปีพุทธศักราช 2541 นี่สามารถพูดคุยทักทายกันเข้ามานะครับแต่ว่าอาจจะต้องขออนุญาตนะครับว่าเหรียญนี้อาจจะซื้อไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่าของครูโด่งก็มีอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีก็ จะรับซื้อเอาไว้นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ครูโด่งก็ให้ราคาอยู่ที่70 บาทบวกลบนะครับ70 บาทในกลุ่มนักสะสมก็บางครั้งก็มีขาย100 บาทบ้าง150 บาทบ้างแต่ถ้าเกิดลักษณะออกมาไม่ช้ำนี่ครูโด่งก็จะให้อยู่ที่ประมาณ70 บาทนะครับยังไงก็แบ่งๆกันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมี10 เหรียญก็700แล้ว นี่คือเหรียญแรกนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่2สำหรับเหรียญที่2นะครับ จะเป็นเหรียญ5 บาทของในหลวงรัชกาลที่9อีกเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญ5 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเช่นเดียวกันครับผลิตมาตั้งแต่ปี 2531 สำหรับเหรียญ ปี 2531 นี่ตอนนี้ราคาก็เริ่มขึ้นมานะครับเหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อจะเป็นปีพุทธศักราช 2546 สำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2546 นะครับจะเป็นตัวติดผลิตน้อยลำดับ2นะครับจำนวนการผลิตเนี่ยเพียงแค่ 182,000 เหรียญ ตอนนี้ราคาลงมานะครับแล้วก็ ขยับไปขยับมาอยู่นะครับยังแกว่งๆอยู่สำหรับเหรียญปี 2546 นี่เป็นเหรียญตัวติดลำดับ2นะครับถ้าใครมีปี 2540 2546 จะพอแบ่งปันได้แล้วราคาไม่สูงเนี่ยครูโด่งก็รับไว้นะครับสำหรับเหรียญปี 2546 ครูโด่งให้ราคาอยู่ที่400 บาทนะครับ400 บาทแบ่งๆกันนะครับผมยังไงก็แบ่งๆกันนะครับซื้อมาเพื่อใช้ในการสะสมนี่คือทั้ง2เหรียญที่ครูโด่งมาประกาศรับซื้อวันนี้ดูแค่พศครับดูแค่พศว่า2พศนี้มีราคาและ2541 นี่ไม่เกิน70 บาทนะครับ ไม่เกิน70 บาทและ2546 นี่อยู่ที่400 บาทถ้าใครพอที่จะมีแบ่งปันได้ก็พูดคุยแล้วก็ทักทายเข้ามานะครับครับผมวันนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับพูดคุยกันแล้วก็คนที่รักคนที่ชอบของสะสมประเภทนี้นะครับครูโด่งซื้อมาก็ไม่ได้จำหน่ายขายต่อแต่ก็ซื้อมาไว้เพราะว่ารักและชอบโดยส่วนตัวสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
I want nobody but you.